ใครที่กำลังมีปัญหาในการ list รายชื่อไฟล์นะคะ ต้องมาดูคลิปนี้เลย จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถดึงชื่อไฟล์ทั้งหมดใน Folder นะคะ ไปใช้งานได้ทันทีเลยนะคะ ไม่ต้องเปลืองเวลาในการกรอกเองแถมถูกต้องด้วย เครื่องมือที่จะใช้ในวันนี้นะคะ มีชื่อว่า Power Query นะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะใช้ Power Query เนี่ยในการดึงข้อมูลเอามาจัดการ แล้วก็แปลงให้เป็น report แบบอัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้เครื่องมือขั้นต้นนะคะ ที่เขาดึงข้อมูลมาจาก Folder เนี่ย เดี๋ยวเราจะแอบเอาชื่อไฟล์ออกมาใช้นะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ กลับมาที่ไฟล์ Excel กันนะคะ เวลาที่เราจะใช้งานเครื่องมือ Power Query นะคะ ให้มาที่แถบเมนู Data แล้วก็เลือก Get Data นะคะ แล้วก็เลือก From File แล้วก็เลือก From Folder นะคะ แล้วก็เลือก Folder ที่เราเก็บไฟล์เอาไว้นะคะ ในที่นี้แพรเก็บไว้ใน Folder Excel นะคะ เสร็จแล้วกด Open ปกติที่แพรเคยสอนนะคะ เวลาที่เราดึงข้อมูลที่เป็น Folder มา แล้วเราต้องการให้ข้อมูลทุกตัวใน Folder มารวมกันเนี่ย เราจะคลิกเลือกคำสั่ง Combine นะคะ แล้วทุกๆ Folder ก็จะไปต่อกันออกมาเป็นชีตหนึ่งชีตให้เราไปใช้งาน โครงสร้างที่เขาดึงมาให้เราตอนแรกเนี่ย ถ้าเรายังไม่กด Combine มันจะมีชื่อไฟล์ติดมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละที่เราจะแอบมาเอาข้อมูลไปใช้ ให้มากดที่ Transform Data ตรงนี้เราจะเข้ามาใน Power Query Editor นะคะ เราจะมาจัดการข้อมูลก่อนนำไปใช้นะคะ เราก็อยากได้แค่ name แล้วก็คลิกขวานะคะ แล้วก็เลือก remove other column นะคะ ก็จะเหลือแค่คอลัมน์ที่เราต้องการ แล้วก็มาที่เมนู Home แล้วก็กด Close and Load ได้เลยนะคะ จะเป็นการดึงข้อมูลไปใช้ที่หน้า Excel ปกติ แล้วก็ถ้าเกิดในอนาคตมีการเพิ่มข้อมูลเข้าไปนะคะ เดี๋ยวแพรใส่เป็นตัว ไฟล์เพิ่มนะคะ เป็น New Microsoft Excel Worksheet นะคะ อันนี้เป็นชื่อใหม่ที่เพิ่มเข้ามาก่อนหน้านี้ไม่มี แล้วกลับไปที่ Power Query นะคะ เวลามีข้อมูลใหม่มาอยากจะอัปเดตนะคะ หรือมีบางตัวที่ลบไป เราก็ต้องปรับให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด เราจะต้องกด Refresh ด้วยนะคะ ให้มาที่ Data นะคะ แล้วก็กด Refresh All ได้เลย ข้อมูลที่เป็นตัวใหม่นะคะ ก็จะถูกอัปเดตเข้ามาในตารางนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ